ได้ เดี๋ยวก็โทรกลับมานะ
หมวกเลยครับเปิดหมวกเลยครับเปิดหมวกเลยไม่ได้ ชูนิ้วชูนิ้วชูนิ้วหน่อยชูนิ้วหน่อย พี่พี่พี่ ชูนิ้วด้วยครับชูนิ้วหน่อยครับ
น้อยน้อยน้อย
สู้สู้สู้ ชูนิ้วหน่อย
โอ้ยอย่าบังมือพี่ตัวเองเลย
ชูนิ้วครับ
น้อยน้อยน้อยไอ้น้อยดังแน่เลยน้อย
ชูนิ้วหน่อย
น้อยดังแน่เลยน้อย
ชูนิ้วหน่อยครับชูนิ้วหน่อย
ได้ ได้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 หมดก่อนนะ
โดนนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่ครับ
เฮ้ยไงเนี่ย
บนชั้นบนมามาที่คนชั้นบน ห้าคนนะโอเคครับ
คนไหนบ้างครับ
คนไหนหนึ่งสองสามสี่
นะครับเชิญครับคนนี้ใช่ไหมครับ
ไหนวะ
คุณภวัฒน์ เดี๋ยว ออกข้างนอกเลยไม่ต้องโผล่มานะมาเงียบๆเดี๋ยวกลับแล้ว ผู้กลับผู้กลับ จะเลยนั่งเลยเลยกลับมา นี่นี่เราเทียนไม่ได้เทียนนั่งนี่ ครับ เรียนสื่อมวลชนทุกท่านครับ ครับ เรียนสื่อมวลชนทุกท่านครับ ที่ในขณะที่ เจ้าที่ตำรวจได้ไป ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยแล้วก็ ถวายความปลอดภัยในเส้นทางเสด็จ ก็ได้มีการกระทบกระทั่งกับกลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณหน้าหอศิลป์นะครับ แล้วก็ได้มี กลุ่มผู้ชุมนุมบางท่านนะครับได้ใช้กำลัง ชกต่อย ทำร้ายเจ้าหน้าที่ที่ยืนปฏิบัติหน้าที่ณจุดนั้น เราไม่ทราบ ชื่อว่าผู้ที่ทำร้ายเป็นใครนะครับแต่ว่า เรามีคลิปมีภาพ ที่เห็นหน้าได้ชัดเจนนะครับว่า ผู้ชุมนุมบุคคลนั้นเป็นใครก็ได้ ประกาศประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อไปว่าขอให้มามอบตัวภายในสามวัน ซึ่งหลังจากประกาศผ่านสื่อไปแล้วนะครับ ก็ได้รับการติดต่อจากกลุ่มหน้ากากนะครับ ผมก็ไม่ไม่ทราบว่าเป็นหน้ากากหนุมานหน้ากากขาวอะไรนะฮะก็เดี๋ยวตัวนี้เจ้าตัวมาแล้ว ก็คงจะถามว่าอยู่กลุ่มไหนนะครับ ก็ ทางสน.ปทุมวันก็ได้จัดพนักงานสอบสวนเตรียม รอรับมอบตัวไว้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวขั้นตอนการต่อไปเนี่ยก็จะเรื่องของการแจ้งข้อหาให้ทราบ ให้ดูคลิปที่ทำร้ายนะครับแล้วก็เรื่องของการสอบสวน ซึ่งก็จะปล่อยให้ทางผู้กำกับกับทางพนักงานสอบสวนเขาเขาว่าไปนะครับ ในวันนี้ ผมได้รับมอบหมายจากผู้บัญชาให้มาดูแลความเรียบร้อยนะครับให้การสอบสวนเป็นไปด้วยความเรียบร้อย แล้วก็ยืนยันต่อหน้าสื่อนะครับว่า เราจะดำเนินการตามกฎหมายทุกประการนะครับให้ความเป็นธรรมแก่คู่กรณี ทุกข้อหานะครับ ผิดถูกอย่างไรก็คงต้องไปว่ากันในชั้นศาลนะครับก็แค่นี้ครับมากกว่าสองคน นะครับแล้วก็ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ ของ ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติการตามหน้าที่โดยใช้กำลังประทุษร้ายเพราะมีการ ชกต่อยเจ้าหน้าที่ หลักๆสองข้อหานะครับ รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวในแง่กฎหมายตัวบทกฎหมายเนี่ยเพราะส่วนเขาจะแจ้งตามตัวบทเป๊ะเลย นะจะรับสารภาพไปเสร็จก็เดี๋ยวคุณก็ดูข้อหาครับ
ไม่ครับหลังจากสอบสวน
ก็เนี่ยนี่ผลผลดีของการมามอบตัวนะที่ผมพูดแบบนั้นน่ะหนึ่งคุณไม่มีหมายจับ คุณมามอบภายในสามวันเนี่ยก็ถือว่าคุณบริสุทธิ์ใจละ นะเราก็ให้ความเป็นธรรมเราก็จะปล่อยชั่วคราวไม่ต้องประกันนะครับปล่อยโดยเฉยๆเนี่ยนะครับ อ่าไม่รู้เป็นเป็น ในเครื่องแบบหรือเปล่า
คนนั้นเหรอ
อ่า
คนนั้นก็บอกเป็นทหาร แต่คืออย่างนี้
สังกัดไหนอ่ะ
ท่านผมเขาบอกอยู่กรมนคืออย่างนี้
ประเด็นเดี๋ยวคุณให้กันผมถามถามตอบแค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปรับเสด็จ
อ่ะคือคือคืออย่างนี้ ครับโอเคครับโอเคเป็นทหารครับเป็นทหาร
เออเป็นทหารเออเปล่าบอกสังกัดผมจะได้ทำหนังสือไปไง
อ่าเขาบอกเขาอยู่กรมนแต่เราก็
กรมนใช่ไหม
ไม่รู้อ่าไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือไม่จริงแต่เขาบอกเขาจะมีนายทหารพระธรรมนูญพามาแค่นั้นเองที่ติดต่อไว้แค่นั้นเอง
นั่นเราก็มา อ่าไม่บอกเลยให้นายมาติดต่อผมก็ได้นะเออจะได้เร็วเพราะว่าเอ่อ
ครับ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  ครับ
คดีนี้จะรีบส่งฟ้องให้เร็วที่สุดอ่ะ
ครับ
คุณจะได้รับความเป็นธรรมที่ศาลเนี่ย ตำรวจจะมองว่าไม่ไม่ให้ความเป็นธรรมถ้ามันที่เห็นเห็นสองคนเนี่ยถ้ามาสองคนได้ไปพร้อมกันเกิดที่พยานเขายันเนี่ยเขาจำได้สองแต่คนทำร้ายมันมีมากกว่านั้นมันไม่เห็นภาพแล้วจะจับใคร ก็เอาเท่าที่เห็นนะไอ้ที่ผลักผลักดันดันเล็กน้อยไม่เอาครับ
แล้ววันนี้ถือว่ามาแล้ววันนี้ทั้งหมดกี่คนครับ
เรื่องจิ๊บจ้อย วันนี้มาคนเดียว
คนเดียว คนไหน
คนเดียว
อ๋อคนเดียวโอเค
คนเดียวคนเดียว จริงๆถ้ามานั่งไล่ผลักผลักแล้วไม่เอาแล้วครับเพราะไอ้เรื่องม็อบกับตำรวจไอ้ผลักกระทบกระทั่งนิดหน่อยเป็นเรื่องเล็กน้อย แค่นั้นเองขอให้เป็นทหารจริงนะแต่ถ้าไม่ใช่ทหารเนี่ยมันก็ครบกำหนดแล้วอาจจะต้องออกไปจับก็อาจจะเลื่อนเวลาให้ทั้งวันจันทร์ก็ได้ นะ อืมจะได้จบจบไปเสร็จคุณจะได้ไปทำกิจกรรมต่อเดี๋ยวเปิดสภาแล้วคุณมายุ่งอีกเรื่องนี้อีกนะเออ
เพนชีพหานณรงค์ อายุเท่าไหร่ครับ
อืมปีนี้สี่สิบเอ็ดครับ
ทำอะไรครับปกติ
โอเคนะฮะเชิญครับ
นี่คือภาษาไทยจากกระทรวงต่างประเทศไทยนะครับ Happy Birthday นะครับ Happy Birthday นี่ครับฝีมือของพวกแดงๆนะครับ จบมาจากไหนครับเนี่ยออกฟอร์ด
พี่จิ๋วยิ้มนะจิ๋ว
ชื่อจิ๋วหรือชื่อน้อย
รู้แล้วรู้แล้วน้อยน้อย ให้กำลังใจคนน้อย
นี่ตกลงพี่ให้การไงบ้างตกลงให้การว่าไงพี่
สู้ไหมสู้ไหม
น้อยน้อย
ไม่โดนหรอก โอ้เจ๊ ถามหน่อยคนเดียวมีปัญญาต่อยตำรวจสองคน สามสิบบาทเหรอ เป็นไงมั่ง ถามดิมีปัญญาต่อยตำรวจมาได้ยี่สิบ สามสิบบาทเหรอสองคนน่ะ
จันทร์ถ้าไม่มาเราก็คงจะพิจารณายื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอออกหมายจับ ก็มาซะก็สะดวกอย่างเงี้ยนะใช้เวลาไม่นานคือถ้าให้การก็นานนิดหนึ่งอยู่ที่ให้การแต่ถ้าไม่ให้การก็แป๊บเดียว
ครับตรงนี้เห็นมีอีกคนนึงเขาบอกเป็นทหารนี่คือยังไง
เบื้องต้นยังไม่ทราบนะครับก็เห็นทางทางที่เขามาด้วยกันบอกว่าเห็นเขาว่าเห็นเป็นทหารแต่ถามว่าอยู่ที่ไหนก็ยังไม่ทราบ ก็ปล่อยเขาไม่เป็นไรครับคงคงคงไม่ยากแต่ว่าเดี๋ยวก็เราก็ต้องตรวจสอบเขาคงทราบแล้วล่ะ ไม่จำเป็นไม่จำเป็นเราก็ไม่ได้อะไรหรอกนะครับแต่หลักฐานชัดเจนแล้วตำรวจเขาเขาบาดเจ็บเขาได้เขายืนยันมาอย่างนี้เราก็ต้องว่าตามหลักฐานครับ